ในที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีสมัยวิสามัญสมัยที่ 2 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา นายชัยฤทธิ์เขาวงทอง สอบจ.เขต 1 อำเภอเมืองได้ขอหารือในที่ประชุม แต่ประธานสภาเห็นเป็นเรื่องสำคัญขอให้เสนอขึ้นมาเป็นญัตติ เพื่อสภาจะได้หารือร่วมกัน นายชัยฤทธิ์จึงเสนอญัตติด่วนด้วยวาจา โดยแสดงภาพประกอบแบบรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูงที่ชาวอุดรเข้าใจว่ารถไฟทางคู่จะยกระดับตีคู่ไปกับรถไฟความเร็วสูงข้ามเมืองอุดรออกไป ส่วนประชาชนจะลอดใต้รางรถไฟ การจราจรก็ไม่ต้องติดขัด แต่ปรากฏว่ารถไฟทางคู่จะเข้าในเขตเมืองก่อน 400 เมตร เพื่อเอาสินค้าลงให้บริษัทเอกชนรายหนึ่ง แล้วค่อยยกระดับข้ามเมืองไป จึงเป็นคำถามว่าทำไมถึงไม่ยกระดับตั้งแต่นอกเมือง เพื่อจราจรจะได้ไม่ติดขัด จึงนำเรื่องนี้เข้าสภาขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทย สร้างรถไฟทางคู่ยกระดับขึ้นเหมือนรถไฟความเร็วสูง ด้านนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า เห็นด้วยกับสอบจ.ชัยฤทธิ์ว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องลงสินค้าระนาบพื้น สามารถลงสินค้าบนพื้นที่ต่างระดับได้ หรือย้ายคลังสินค้าออกไปอยู่สถานีหนองตะไก้ซึ่งถ้าเราไม่ทักท้วงเขาก็จะสร้างเป็นอุปสรรคกับการจราจรในอนาคต สมาชิกสามารถทักท้วงหรือเสนอญัตติให้สภาอบจ.มีความเห็นในฐานะตัวแทนประชาชนชาวอุดร 1.5 ล้านคน ไปที่การรถไฟให้ทบทวนแบบและเพิ่มงบในการก่อสร้างให้รถไฟทางคู่ยกระดับขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากรณีการขอแก้ไขรูปแบบทางเดินรถไฟบริเวณทางพาดบ้านจันทร์ในการประชุมกรอ.อุดรธานีเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาภาคเอกชนได้นำมติของการประชุมร่วมภาคเอกชนหรือกกร.เข้าหารือในที่ประชุมขอให้การรถไฟแห่งประเทศไทยมาชี้แจงความชัดเจนในเรื่องนี้และผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้แจ้งไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยให้มาชี้แจงในการประชุมครั้งต่อไปหากไม่สามารถเดินทางมาได้ให้ชี้แจงผ่านโปรแกรมซูม